Welcome to Thailand ทองม้วนที่ทำกันสดๆอย่างนี้เลยนะคะขึ้นชื่อมากเลย
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องรอให้เย็นถึงจะแพ็คใส่ถุงได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
อืมมันหลายแบบบาง
Pancake Pancake fresh pancake
เนี่ยเขาทำ
fresh pancake ค่ะสดๆ สวัสดีค่ะนางแบบ คืออยู่ในป่าชายเลน ในป่าโกงกาง เห็นไหมคะ สาวๆเดินไปแล้วมี K-Bank K-Bank ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ แสดงว่ารูดบัตรของแบงก์กสิกรได้ค่ะ
ไม่มีเวลากินใช่ปะ
หอยใหญ่มากเลยอ่ะ so big นี่ใช่เหรอ ปลาปลากระเป้า That's a real one, guys. That's a real one. Okay. สีเขียว สีเขียว This is a famous restaurant. Look at that logo. It's called เคียงเลซีฟู้ด guys. It's a fisherman village. ยากินก็อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้าใครจะไปดอนสักนะคะ แวะมาที่นี่ก่อน จะอยู่ซ้ายมือจากถนนใหญ่มาประมาณ หก กิโลเมตร
ขายดีเลยวันนี้
โอ้โห
สภาพหลังสงคราม
สู้รบกันแล้วตายทุกคนตายหมดเลย <laughs> ตายทุกตัวเลยค่ะ อันนี้คือไม่หิวนะคะ สองคนนี้ไม่หิวนะคะ แต่จะมากิน หิวเบรกหิวเบรก แต่จริงๆก็ไม่หิวเขาก็เบรกกินไปเรื่อยๆอำเภอกาญจนดิษฐ์ อันนี้ก็คือทะเล นี่คือร้านอาหารเคียงเล่ เขาบอกว่าหอยใหญ่มาก มาดูซิว่า จะใหญ่สมคำล่ำลือหรือเปล่า